อุตตรัญจะทิ้งไ,ไม่ใช่ยาถาคูนสภานาคาวาสากลาสหัตันจตะกากรพระรัสาตราอาคูปายาคาสหายาถีติยามุนาตะทะตะรัฐาจะอาคูนายายัสสิโนเอวาวันโนมหานาโคสโสปาคาสวมิติงวานัง เยนาเยนาฆราเชสหะสหสารันติสัภาธิชาภิกปักขิวิขุทจักขูเวหะยะสาเตวะนมบรญชาปิตาจิตราสุปันอิติเตสานามิอภะยันตวานาคาราชามะสิสุวันดูเคมะกะ เขมะกาสิพุทโธสวันหิวาจาหิอุปยันตานาคาสุปันนาสระมะกังสุพุทธังคิตาวชิระ ชามหาพิสาอสุราธานเวสสาเวปจิตติสุจิตติจะปะระหาสราโทณมุจิสหะสาตันจะพะลิปุณังสัพเพเวโรจัณจะนามกาสาในหิวาพระลิงพระลิงเสสะราหุพัฒมุปา,าขมุงสมัมโยธานิบัตตันเต พิคุนงสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปะทวีตะโตโชวาโยตะทาคะมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมจะยะสาสาสหะเมตากรุณายิกาอาคูเทวายะศาสิโนเทเสเตทะสตากายาสเปนาตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะศาสินโนโมทะมานาอภิกามูวีุ่นางสมิติงว่านาง เวทูจะเทวาสาหะรีจะอาสามาสัทุยะวะมาจะทันจุสูปะนิสาเทวาจันทะมาคูปุรักิตาสุวิยะสูปะศนาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานัาตานิปุรักขติวาอาคูมันทะ พระละสะหากาวาสูนังวะระโสโสระเสตโสสักโกปาฆะปุริปะโทสเตท,ทะเสเตทัสทากายาสภเณนตตะวันิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสะสัสิโนโมโทามานาอภิกรมูวิกุณังสม,มิติกวานังอาถาคูสหคูเทวาชาละมาคิสิค่ะริวะอาริตะฐากะโรชาจะอุม,มาปุปะ พาณิพาสิโนวารุนาสหารธรรมมาจะาอดอจ,จุตา <c oughs> จะอะเนทกาสูเสยยะรุจิราอาคูอาคูวะสาวะเนโนสิโนทะเสเตทะสะทากายาสาเพนาณนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอะนาวันโตยะสัสิโนโมทัมานาอภิคามมภินาณสมิติง่าณ สัมานามหาสัมานามนุษย์สามมนุษย์สุดมานาคิตาปะทูศิกาอาคูอาคูมโนปะทูศิการาคาคูระโยทาวาโจโรหิตวาสิโนปะระคามหาปารคาอาคูเทวายาสิสโนทะเสเต,เตทาสทากายาสปีพพนานตตะวัน,นิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะนะวันโตยัสัสโนโมทามานะอาอภพิกามูพิกุนางสมิติงมะนางสุกากะรุมมาราอะรุกาอาคูเวคะนะสาสะหาโอาทะคันยะปาโมคขาอาคูทาวาวะจักขะนาสถามตาระคะหะชามะสากาย ยาสัสสินโนทะนะยังอาคาปะดุนโดโดทิสาภาวัดวันสติทสะเตสะทสศธากายาสเพนานัตะวันนิโดอิทิมันโตชุติมันโตนะนันโตยาสัสสินโนโมทงมานะ <c oughs> <c oughs> พี่กามุงพี่กุนังสมิติวะดังโอ้โหไอ เคมียาดุสิตายามาเคมียาดุสิตายามากะทะกาจะยาสัชโนนมพิตารามาเสตะกาลามาเสตถาโชตินามาจะอาสาวา ดิมานะระติโดอาคูอาธคูประระดิบินตาทะ,สะเสเตท,ทะสะทายกายาสัพเพนาะนตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาะวันโตยสะสัสิโนโมทามานะอาอภิกามมงพิคุณงังสัมมิติงวานังสะตะเทเตเท,ะท,ะทะวะน,นิกายาสัพเพนาะนตตะวันนิโนปะวุฒะชามะาคีรังโอกะตินนะมะ นาสวังพิเขโคตะรังนาคังจันทวังจันทังอสีตาตาตีตังสุพรม,มาปารามโตจ่ปุตตาอิทิมนโตสะหะสะนังกุมโรตโตโสจะปาคะสมิติวะนังสะหะสะพรมมะโลกานังมะหะาพรมะม มาพิตีตะถาติอุปปันโนชุติมันโตภิกมา迦โยยสันสิโสทเสตะอิสราอาคูปเจกวาสาวติโนเตสัญญามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะ สัพเพอภิพันเตสินเทเทเวสพรมเกเมาระเสนาอภิกามิปสักกัหะสาม,มันทิยังเอธา,าพันหะทาพันธะทาราเคนะพันธะมัตุโวสัมบันตาปะวิวาเรนะมาโวมุกจิตถาโกจินังอิทิตาจามหาเสโน กานหาเสนาะเปสะยิปานิตาตาละมาหจจะสรังกัตาวาภาภระวังยาถาปาวุสะโกโซฐาณยันโตสุวิชุกโกตโสโะจุทาวัติลังกุโทอาสายะวังสะเสตาจาสะจะสัพพังอภิยายะ วาวัคขิตตวาจากขุสุมาตะโตอะมันตะยิสัตวาสะวาะเกสารเนระเตมาระเสนาอะภิกันตาเตวิชานาถภาิกขเวเตจะอะปะป,ป,ปะมะกะรุงสุตวาทุตสาสาสนาวีตะราเคติปักกามุง เนสังโนมมปิอาชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาภะยาตีตายสาสสิโนโมทันติสาหภูเตหิสวกาเตชาเนสุตาติบทที่ 6. กธรรมจากบราวัตนะสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมะยาภะกวาภะระนะสิยังวะหาราติอีสิปะ เนมิาทาเยตะระโคภักวาปะจะวกิเยภิกขุอะมันเตเทวมภิกขเวอนันตาบปะชิเตนะนะเสวัะตพยาโยจังกายังกาเมสุก,กามะสุขังริกานุโยโกหิโนคัมโมปุชูทีนะโกอะนะวิโยอานัตสันหิโยโยยายังอิตตะ กิละมานุโลโคทุกโคอะนะริยโยอะนาตะสาหิตโตเอเตเตพิกเวเวอะตุนาอะสุอะปะคัมมะมชิมาปะติปาตาตาทาตะคะตถาคะเยอะภิสัมพุทธาจักขุระจักขุกะรณีสัญญาจักรณีอุปปัสามายะอภิยายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กะตะมาจากพระสิกเวมาชิมาปฏิปทาตาตาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการนียานะการณีอุปสัมายะอภิญยายะสัมโพูทายะนิพพานายะสัด สติอายะเมวะอริโยะทะทังคิโกมโคเสยยาทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัามมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสาม,มาธิอายังโคสาภิกเวมะชิม,มาปฏิปทาตาถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะระนียะญาณะกะระนี ปะสัม,มายาอภิยาญะสามโพธยานิพานานังสังวัตติอังอิทังโคปนะภิขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาราชาชาราปิทุกขามาระนำปิทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนส,สุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัปะโยโคทุกโคปิเยหิวิกะโยโคทุกโคยมปะชังนะ ละภาติตามปิทุกขังสกิเตนะปัจุปานะนะักขันทานนงทุกขาอีทังโขบะทะาปิกเวทุกขะสามะาทุโยตอาิยะสัจจังยายังตันหาโนนะพระวิ นานิราคาสะสหาตาตัตะตัตราพินันทีติเสยธีทางกามะตันหาภาวะตันหาวิภะตะวะตันหาอีทางโขปนะพิกเวทุกขะนิโรโธอ,อริยสัจจัง โยตัสายวะตันหายะอเสระวิราคะนิโรโทจาโคปะตินัสโคมุติอนารโยอิทังโคปนะพิกเวทุกขะนิโรธาคาดีปะติปะทาอะยสัจจงอะยะเววะอะริโยอะตะาถังคิโกปะโคเสยยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปโปสัมมาวาจาสัมมา กัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาญากาโมสัมมาสติมมสัมมาสม,มาธิอีทังทุกขังอริยะจัดอริยะสัจจันติภิกขเวบุเพอนะนุสุตุรุสุธรรมเมสุจากุงอุปาทาติยานังอุทาปาติปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปาติ อาโลโกอุทาปาทิตังโอุทาปาทิปาดีนางทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมพิกเวบุเพอนะนุตสุเตสุธรมเมสุจากุงุทาปาทิญานังอุทาปาทิปัญญาอุท่าปาทิวิชาอุท่าปาทิอาโลโกุทาปาทิตังโขปะดีทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวบุเพอนะ ดุสสุเตสุธรรมเบสุจากุงอุทาปาทิยาเนงอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารโภอุทะปาทิอิทังทุกขะสามุทโยอริยสัตจันติเบภิกเวบุเพอนิอาณะดุสุตูสุธรรมเบสุจากุงอุทาปาทิยาเนงอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารโภอุทาปาทิตังโคปะณิทังสุขุ สุขะสะม,มุทยโยอริยสัจจังปะหันปะตะพันเมติพิกเวบุเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงุทธาปาทิยานังุทธาปาทิปัญญอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโปอุทาปาทิตังโกปะนิทังทุกขะสะม,มุทุยโยอริยสัจจังปะหีนันติเบ พิกเววุเพอานะนุสุตุนุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทาปาะทิปัญญาณังอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโปอุทัปาะทิอิทังทุกขาโรทุกขะดิโรอาิยัสัจจันติเมพิกเววุเพอานะนุสุเตสุธรรมเวสุจากคุงอุทาปาะทิยาณังอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโปอุทัปาะทิตังโก ปะดิทางทุกขะนาวิโรโทอาริยาสจังสัจจิสัจฉิสัจจิชะกาตพันติเบพิกเวบุเพอานะดุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิญาณุงทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอารมโภอุทาปาทิตังโขคปะดิทางทุกขะทิโรโทอาริยสัจจังสัจจิกะตันบิเบพิกเวบุเพอานะ นุสุเตสุธรรมเบสุจากขุงอุทัปาทิยานังอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปาทิอาโลโปอุทัปปะทิทังทุกขะนิโรโทคามินีปะติปทธาอริยะสัจจันติปิกเวเปบุเพอาณานุสุเตสุธรรมเบสุจากขุงอุทัปาะทิยานังอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโปอุทัปาะทิตังโกปานิทังทุกขะนิโรโท ทะาคาไมดีปติปทาอาริยะสัจจังภาเวตับพันติเบพิกเวบุเพอนะดุส,สุเตสุธรรมเบสุจากุงุทาปาทิปัญญานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาติวิชาอุทาปฏิอาโลโพอ,อุทาปาทิตังโกปะนินางลูกคานังิโรทาคาไมดีปาติปทาอาริยะสัจจัง พาวันตเมเม,มพิกเวบูเพอะนะนุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงูทาปาทิยานังูทาปาทิปัญญาุทาปาทิวิชาุท่าปาทิอาโลโออปุทาปาทิยาวัดกีวัจจะเมพิกเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจจุเอวันติปะริวัตตะกังทะวาสาสวารังยาถาภูตัง ยานททศนังนะวิสุวิสุทธังอโหสิเนวาตาวาหังพิกเเวสะเทวะเกโลเกสะมะระเกสะพมมะเกสะมสะสัสสะมะนพรหม,มานิกาปะชายะทะเสวะรุษายะอุตตะอนุตตรังสัมมาสัมโพติงสัมพิพุทโธปันจัน ยาสิงยะโสจะโมโหเบพิกเวอิเมสุจะตสุอริยสัจเจจุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัดกังทาวาสเกการังยะถาปูตังยาทัสนังสุวิสุทธังอะโหสิยะถาพิกเวสะเทวเกโรเกสะมระเกสพัพมมะเกสพัพม มะพามะนิยาปาชายะสะเทวะมนุษายังอนุตตรังสัมมาสัมโพติงอภิสัมทโทปัจเจยาสิงยานันปะเมทัสานังอุปาทิอุก,กปาเมพบเมวิมุตตายายะมัติมาชานาทินังปุนภะวิตโตติอิทะ มัโวจะพระควาอัตตมาะปัญจวักคียาพิขูพระควาโตภาสิตังอภินันทุงอัสิมัดมิกจะปนานะเวยากะระยัสสมิงกัญยะมาเนอายัสมาโตโกทันยัสวิริชังวีตะมะรังธรรมะจากขุงอุทปาทิยังกันจิสะมุตธธรรม สัมุทธรรมบางสัพพันตังนิโรธาธรรมบันติปวัตติเตภะกวตาธรรมะจากเกกุมมาเทวาสัทมนุษ์สาสเวสุงเอตามภะกวตาภาราณะสิยังอิสิปะตะเนมิคาทะเยอนุตรังธรรมะจากกะบังปวัตติตังอปะปะวัตติยัง สามะเนระวาพัมมานะเนวะวาเทวดามาเรนะวาพัมมานาวาเกนะจิโรวาโลกัดมินติอุมมานังเทวานังสะทังสุตตวาจัตุมานะมหาราชิกาเทวาสาธมานุสสาเวสุง